สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเย็นค่ะ วันนี้เราก็มาเที่ยวเขาดีสลักกันค่ะ เราจะมาเดินออกกำลังกายตอนเย็นกันนะคะ วันนี้มีภารกิจพาคุณพ่อไปหาหมอทั้งวันไม่ได้ออกกำลังกายเลย เราก็จะมาจัดโปรตีนเบส2แคป ตอนเย็นก่อนออกกำลังกายโบต้าพีพัท2แคป โบต้าพีพัทช่วยเรื่องผิวเนียนสวยใสนะคะ นี่ คู่นี้ก่อนออกกำลังกายเร่งลีน burn กระชับได้ผิวที่สวยนะคะ เอวคอดกิ่วเปลี่ยนพุงเป็น เปลี่ยนอะไรนะ เปลี่ยนพุงเป็นกล้ามเนื้อนะคะ ไขมันกระจายนะคะตัวนี้ นี่ สีแคปค่ะ รอผู้ช่วยเปิดน้ำก่อน ไปค่ะ เราก็จะเดินขึ้นไปข้างบนนู่นเลย นู่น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 ไปเลย สวัสดีครับองศา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม วันนี้ผมมาทำอะไรครับ
ผมมาขึ้น
เขาดีสลักครับ
โอ้จะไปไหน
วันเราขอไปเก็บในรถครับ ไปค่ะ เราจะเดินไปกันเลย
มาเลย
ไม่ต้องวิ่งลูกไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องกลัว นู่นค่ะ วิวสวยมากๆเลยนะคะ วิวสวยมากๆ
ขึ้นมา
ออกกำลังกายตอนเย็นกันค่ะ เพื่อความฟิต firm กระชับนะคะ กินโปรตีนเบสเข้าไปแล้วก็จะได้กำลังนะคะเพื่อนๆกำลังขึ้นมาแล้วนะคะกำลังขึ้นมาแล้วสมาชิกของเรา วันนี้เราจะขึ้นไปถึงข้างบนนู่นเลยนะคะ ไปดูจุดชมวิวกันค่ะ มาในคลิปวิดีโอสั้นๆก่อนนะคะวันนี้บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาถึงยอดเขาแล้วนะคะ
ยอดเขาดีสลากแล้วมีธงแดง
นี่มีธงแดง อากาศดีมากเลยค่ะ อากาศดีมาก วิวก็สวยมากเลยค่ะ โอ้สดชื่นที่สุดเลย โบต้าพี โปรตีนถั่วพลังที่มากกว่า เย้